พ่อที่ทิ้งเมียทิ้งลูก ไปโดยไม่มีความรับผิดชอบ พ่อทิ้งเราสองคนแม่ลูกทำไมอะคะพ่อ บ้านหลังนี้อะเคยเป็นของแม่มาก่อน แต่พ่อกลับไล่แม่ออกจากบ้าน แม่ต้องเป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูกมาจนโต แต่ดูพ่อสิ พ่อกลับอยู่สุขสบาย ไม่คิดที่จะตามหาแม่เลยด้วยซ้ำ
เล็ก พี่ขอโทษนะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน คนอย่างฉันไม่ต้องการคำว่าขอโทษ ฉันต้องการคำว่าชดใช้เท่านั้น พี่มีความสุขบนความทุกข์บนความยากลำบากของฉันมามากพอแล้ว